สวัสดีครับ สวัสดีกับ PK Audio นะครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้มีของแท้มานำเสนอที่เคยบอกไว้ว่า d i v e r l e x PA 3 ทางนะครับ เปิดข้างในให้ดูเลยแท้ แท้ก็คือแท้นะครับ ของเราจะแกะด้านในให้ดูทุกตัวว่าคือแท้นะครับแท้นำเข้านะครับผม เปิดด้านในให้ดูทุกตัวนะครับ ทุกอย่างจะเหมือนกันหมดนะครับสังเกตหม้อแปลง สังเกตสายไฟนะครับผมนะครับ ปิ้น DBX นะครับที่หากันนะครับผมสังเกตดูนะครับผม จะมีหมดนะครับ รุ่น 3 ทางจะเป็นหม้อแปลง 2 ลูกนะครับDBX นะครับผมเริ่ม 3 ทางหม้อแปลง 2 ลูก เดิมๆไม่เคยแกะนะครับผมไม่เคยซ่อมดูรายละเอียดนะครับผม จะหยอดกาวไว้เหมือนกันหมดนะครับผม เทสแล้วใช้งานปกติทุกตัวพร้อมใช้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับผม ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ 0884078974 เทสใช้งานแล้วทุกตัวนะครับ เดี๋ยวเสียบไฟให้ดูนะครับผม พอดีเปิดฝาไว้อันตรายนะครับผม ด้วยระบบดิจิตอลนะครับ บางรุ่นนี้ไม่ยอมให้เปิดเลยนะครับนะเปิดนะครับปึ๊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 บวิ่งแบบนี้นะครับผม หน้าจอนะครับผม ขึ้น DBX Live Relax PA นะตัวนี้จะเป็น 3 ทางนะครับผม เราเซตโปรแกรมไว้เท่าไหร่ครับเรากดที่โปรแกรมนะ มันจะเลือก 2 ทาง 3 ทางได้ อันนี้กดโปรแกรมเสร็จปุ๊บ กดโปรแกรมมันขึ้นแบบนี้เราก็เลือกเนี่ย อันนี้จะหมายเลข 3เนี่ยเราจะเซต2ทางสเตอริโอไว้ ถ้าท่านจะเล่น 2 ทางท่านก็กดเลือกเลย มันจะขึ้นนะครับ มันจะขึ้น 2 ทางสเตอริโอมันก็จะดาวน์โหลดแป๊บนึงแล้วก็ขึ้น 2 ทางนะครับสเตอริโอ2ทางนะ2 way นะครับผม 3 ทางจะเซตไว้ที่เลข 1นะครับ กดปุ๊บ มันก็จะดาวน์โหลด 3 ทางให้นะครับผม ลูกเล่นรายละเอียดอย่างอื่นมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับผม delay นะครับผม EQ นะครับผม มีหลายอย่างให้เลือกนะครับผม feedback นะฮะ feedback คือการหอนนะครับมีครบทุกอย่างนะครับ ในราคาที่ 7,500 บาทนะครับผม ท่านจะไปใช้ของก๊อปอยู่ทำไมนะครับ แกะด้านในให้ดูเหมือนกันทุกตัวแท้ๆนะครับผมขออนุญาตปิดนะครับขออนุญาตปิดนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวกลัวมีปัญหานะครับ เกิดน็อตอะไรตกใส่ ของแท้เป็นไงครับ ถ้าสังเกตดูน็อตเนี่ยมันจะรูใหญ่หนานะครับ ยาว ของก๊อปมันจะเล็กสั้นนิดเดียวนะครับ ดูนิดเดียวก็รู้แล้วนะครับ ของแท้กับของก๊อป ท่านดูน็อตแต่ละตัวนะ มันจะใหญ่เห็นไหม อีกอย่างทุกตัวมันจะมีแหวนเล็กๆรองเห็นไหมแหวนเล็กๆเนี่ยรองเนี่ยทุกตัวเลย ไม่รองหนึ่งก็รองสองนะครับรองหมดนะเห็นไหมแหวนเล็กๆรอง แหวนเล็กๆรองเห็นไหมนะครับ ด้านในเหมือนกันทุกตัวนะครับ เสียงดีรายละเอียดชัดเจน บางคนถามนะครับว่า ใช้ดีไหมนะครับ ของแท้มันจบอยู่แล้วนะครับผม ก็เลยว่าถ้าใครใช้ของแท้เราไม่ต้องไปอธิบายอะไรเยอะมากมายหรอก นะครับ ของแท้มันจบเขาเซตมาหมด บางคนเอาไปโมเนี่ยต้องดูนะครับว่าเขาเปลี่ยนค่าอะไรไป บางทีน่ะ บางท่านบอกทำให้แหลมใสขึ้นดีขึ้น บอกตรงๆนะครับว่าบางทีไม่ได้โจมตีทางการโมนะครับ ทุกอย่างมันต้องแมทกันนะครับ จะมีอะไรล้นกว่ากัน มันเป็นไปไม่ได้ หรือบางทีความถี่มันไม่เสถียรนะครับผม แต่ถ้าโมอะไรครับ โมที่ว่าเปลี่ยนซีพวกเนี้ย เปลี่ยนซีพวกเนี้ยนะฮะซีที่ขึ้นเนี่ยนะฮะเนี่ยพวกเนี้ย นะซีพวกเนี้ยเปลี่ยนซีพวกเนี้ย สมมุตินะ สมมุติของแท้ เขาบวกลบเท่าไหร่ ของแท้ซีพวกนี้บวกลบ สมมุติบวกลบ บวกลบ 5% หรือบวกลบ 10% ถ้าโมเขาอาจจะเปลี่ยนเป็น C ที่บวกลบ 0.1% อะไรประมาณนี้ที่มีค่าผิดเพี้ยนน้อยที่สุดอะไร หรืออะไรที่เกรด top ก็คือเกรด top จริงๆนะครับ สมมุติว่า ผมจะเปรียบเทียบยังไงดีเหมือนกระชอนนะครับ ที่มันกรองความถี่แต่ละความถี่เนาะเอาแบบนี้ดีกว่าจะเห็นภาพ กระชอนที่มีรูใหญ่ๆนะครับ รูใหญ่ๆ แล้วเปลี่ยนเป็นกระชอนที่มีรูเล็กๆละเอียดประมาณนี้นะครับ มันจะเห็นภาพชัดเจนเลยว่าทุกความถี่ที่เรากรองเข้ามามันจะละเอียด นะครับ หรือว่ากรอง1ชั้นแล้วก็กรอง3ชั้นอย่างเงี้ยมันจะละเอียดกว่ากัน เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนอะไหล่ทั้งหมด ต้องเปลี่ยนอะไหล่ที่เกรด top คือเกรด top ที่มีความละเอียดและผิดเพี้ยนน้อยที่สุดใส่นะครับ โดยวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปผมก็ไม่ได้ศึกษาลึกถึงขั้นนั้นนะครับ แต่โดย ที่ทาง นะครับทีมงาน PK Audio ก็เรียนจบอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมมาเหมือนกัน โดยระบบเริ่มต้นของตัวอุปกรณ์นะครับ capacitor resistor หรือบ้านเราเรียกกันว่า C capa นะคือตัว C ตัวเก็บประจุ หรือ R นะครับที่เรียกกันคือความต้านทานนะครับ พวกนี้นะครับที่เขาเปลี่ยนกัน นะครับ ที่เขาเปลี่ยนกันนะครับผม บางคน C ที่ทำหน้าที่ควบคุมเบสกลางแหลมอะไรพวกเนี้ย ถ้าลึกๆเนี่ยบางท่านอาจจะเปลี่ยนได้อีก อาจจะเอาของ Japan ใส่หรืออาจ US ใส่อะไรเราก็ไม่รู้นะครับ อันเนี้ย ซึ่งมันจะมีดีกว่านี้แหละ ถ้าท่านก็ต้องหมดเงินอีก นะครับผม ถามว่าของเดิมดีแล้วดีอยู่แล้วครับ มีขั้นหนึ่งในมาตรฐานอยู่แล้ว นะครับผม ของที่ใส่มาเนี่ยดีทุกตัวรายละเอียดชัดเจนนะครับ สมดุลกันทุกอย่าง เช่นบางคน ได้รถยี่ห้อหนึ่งมานะยางมาตรฐานมาอยู่แล้ว แต่อยากให้ไปใส่ใหญ่กว่าเดิม หนากว่าเดิม ทนกว่าเดิมนะครับ บางทีเพลาขาดหรืออะไรประมาณเนี้ย มันก็ประมาณนั้นนะครับ คือใช้งานทุกอย่างต้องมี limit นะครับ ไม่มีอะไรดีที่สุด ทุกอย่าง เพราะบางคนอาจจะ มีการพูดโน้มน้าวบ้างอะไรบ้างในเรื่องการโมหรือ รายละเอียดอื่นๆนะครับ ถามว่าโมดีไม่ดี รายละเอียดมันดีขึ้นกว่าเดิม แต่คุณต้องหาเจ้าที่เลือกอะไรดีๆใส่จริงๆนะครับผม บางครั้งแค่เปลี่ยน IC มันก็ต่างกันเยอะแล้วประมาณนี้นะครับ รายละเอียดมันต่างกัน เพราะบางตัว ความถี่นะครับ หรือรายละเอียดเสียงมาใสแจ๋วเลย นะครับ โดยเบื้องต้นนะครับผม ความรู้มาแบ่งกันเนาะมันประมาณเท่านี้นะครับ ส่วนมากไม่มีอะไรเยอะ cross ก็คือ เป็นตัวแยกเสียงครับ ปรับเบสกลางแหลม ส่วนรายละเอียดลึกๆ ที่คนทั่วไปได้ใช้กันจะเป็น delay จะเป็น limiter จะเป็น feedback กันหอน นะครับผม กันหอนนี่ต้องเซตไว้หน้าเวทีนะครับผม โดย d i v e r PA 3 ทางพวกนี้นะครับ บางท่านถามว่ายากไหมนะครับ โดยทั่วไปเอาไปแล้วอ่ะเราตั้งเซตให้หมดทุกอย่างแล้ว ท่านก็ไม่แทบไม่ได้ทำอะไรเลย ถ้าไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติม ท่านก็เอาไปแค่ นะครับ ไปต่อเล่นได้เลย แล้วก็เอาไปเปิด ท่านก็ปรับ mix เบสกลางแหลมเหมือนปกติ ส่วนมากคนเราจะปรับที่ mix นะครับ ถ้าตรงนี้เซตไว้หมดแล้วไม่ค่อยมีใครได้ทำ cross ละ ความถี่ก็อยู่เท่านี้อะไรเท่านี้หมดละ นอกจากรายละเอียดที่เราจะนั่งเล่นนะครับ นั่งเล่นเยอะขึ้น คือเซตจบๆที่นั่งเล่นเยอะขึ้นวันไหนว่างนะครับ เอามาเปิด แล้วก็ นั่งปรับนั่นปรับนี่ดูEQ ลูกเล่นตรงนี้เป็นนี่ปรับแบบนี้เป็นแบบนี้ลองเล่นดูเนี้ยของมีกับเราเดี๋ยวยังไงก็เป็นนะครับผม ตัวนี้นะครับท่านไหนสนใจ add ไลน์ ID มาเลยนะครับ 0884078974 นะครับผม หรือสนใจนะครับมารับเองได้นะครับผมอยู่นวนครปทุมธานีนะครับผมในอุตสาหกรรมนิคมนวนคร ตัวนี้รู้สึกว่าจะ มีทางพี่ลพบุรีนะครับ สั่งไว้1ตัว แล้วก็มีลูกค้าอุบลอีก1ตัว นะครับ ถ้าจะไม่ผิด น่าจะสั่งไว้หมดละ 3-4 คนนะครับ แต่ผมจำไม่ได้ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้อยู่ add ID Line ทักมานะครับ 0884078974 8974 สั่งไว้ 5-6 คน แต่ผมจำไม่ได้นะ แต่จำได้ที่ลพบุรีคนหนึ่งนะครับผมนะพี่ลพบุรี1คน นะครับ ที่อยู่ในอำเภอเมืองที่เป็นเจ้าของเต็นท์รถ มือสองนะครับผม เดี๋ยว22นี้เดี๋ยวเอาไป test ให้นะครับผม โอเคนะครับ ท่านไหนสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ ย้ำเบอร์นะครับ 0884078974 นะครับผม เซตให้พร้อมใช้งานทุกตัวนะครับผม เอาไปต่อเปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวท่านบอกว่า2ทางใช่ไหมครับ2ทาง ต่อยังไงใช่ไหมบางทีถ้ากด2ทาง ท่านดูข้างหลังนะครับ ตรงนี้ low ท่านดูตัวนี้เป็นหลักนะ low mid high ถ้าต่อ2ทางเนี่ย mid จะไม่ได้ใช้นะครับ จะใช้ low ซ้ายขวาเนี่ย low ซ้ายขวาแล้วก็ high ซ้ายขวาเลยนะครับ mid ไม่ได้ใช้นะ mid จะไม่มีเสียงเลย ถ้ากด3ทางปุ๊บไอ้นี่ก็จะเป็นแหลมอย่างเดียวไอ้นี่ก็จะเป็นกลางไอ้นี่ก็จะเป็นเบสนะครับแต่ถ้ากด2ทางปุ๊บไอ้นี่จะเป็นเบสไอ้นี่จะเป็นกลางแหลมอยู่ด้วยกันนะครับคือใช้ power 2แท่นตัวนี้จะไม่มีเสียง จะตัดระบบจะตัดทิ้งนะครับผม เบื้องต้นประมาณนี้นะครับผมท่านไหนสนใจนะครับ นะเดิมๆนะติดอยู่นะฮะเนี่ย ไม่หลุดนะครับ <laughs> 0884078974 นะติดทุกตัวนะครับไม่มีหลุดนะเดี๋ยวถ่ายให้ดู ติดทุกตัว นะ ไม่มีหลุดนะติดทุกตัวนะครับผม ทุกอย่างที่สังเกตนะครับ อันเนี้ย นะครับหม้อแปลงสายไฟ ของแท้นะครับไม่มีใครหลอกท่านได้ท่านเปิดคลิปนี้ดู กับท่านที่ซื้อมาแล้วแกะดูนี่ว่าเหมือนกันไหม นี่คือของแท้นะครับมันจะเหมือนมหาจักรนะครับแต่ตามมหาจักรไม่มีนะครับผมเนี่ย มันจะแปะตรงนี้ไว้เป็น220ถ้าแกะตรงนี้ออกเป็นไฟ110นะครับ แต่ของเราเป็น220เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวหนังสือจะคมชัดนะครับเนี่ย คมชัดชัดเจนนะครับผม คมชัดชัดเจนนะครับ ของนิวทิกนะครับผมนิวทิกแท้ โอเคนะครับผม ท่านไหนสนใจ add ID ไลน์มาเลยครับ 0884078974 นะครับผม ย้ำอีกทีนะครับ 0884078974 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นทั้งนะครับความรู้ จะเป็นทั้ง การตลาดหรือสินค้าที่ลูกค้าต้องการหรือสั่งไว้นะครับผม เอาความรู้มาแบ่งปันนะครับ บวกการตลาดเนาะพ่อค้าก็ขายของเป็นเรื่องปกติวันนี้มี3ตัว ท่านไหนสนใจเห็นคลิปนี้แล้ว 0884078974 ติดต่อมาได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับลากันไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ